จะเป็นยังไงแล้วยินดีต้อนรับคนดูเข้าสู่อารีนาในเกมสุดท้ายศึกตัดสินประเทศไทยกับอินโดนีเซีย Let's go เอาละครับตัดเข้าสู่หน้าสนามอารีนา of the Day ในศึกตัดสินเนี่ยประเทศไทยกับอินโดนีเซีย ฝั่งของประเทศไทยครับ line up มีเบบี้ไบนะจากวาว่าไทยแลนด์เนี่ยแล้วก็มีเรื่องของ แอล ยู เอ็น จี จากวาว่าเนี่ยลุงเนี่ยในของวาไบส์เนี่ยแล้วก็มีเจมซี่คราวเนี่ยจากโครโครครับโคท้ายเป็นโซนิกครับนี่คือผู้เล่นของประเทศไทยครับฝั่งของอินโดนีเซียเนี่ยอินโดนีเซียหน้าของคิมเซซี่เอ่อคิมซูซี่เนี่ยจากดาเนี่ยแล้วก็มีหน้าของเอลเนี่ยซิโก้เนี่ยแล้วก็มีเรื่องจีซ่าเนี่ยโบนัสสามสามยูมาเนี่ยแล้วก็มีคนท้ายเป็นหน้าของเดกิเนี่ยนี่คือผู้เล่นของอินโดนีเซียโอ้โห อินโดนีเซียแบนแฟนนีก่อนเลยครับเพราะว่าประเทศไทยได้เลือกก่อนนะเพราะว่ากลัวกลัวประเทศไทยเล่นแฟนนีนะอินโดนีเซียครับก็แบนแฟนนีครับชูออกไปครับแล้วก็ฝั่งของประเทศไทยครับแบนจอยครับกลับมาหน้าของเองเจล่าเนี่ย เองเจล่าก็ไม่ได้เล่นแน่นอนเนี่ยเรื่องเองเจล่า ตัดทิ้งเหมือนกันครับ เกมนี้ประเทศไทย ต้องเอาชนะอินโดนีเซียให้ได้นะต้องบอกว่าเอาชนะอินโดนีเซียให้ได้เลยนะครับ ดูว่าจะชนะอินโดนีเซียได้หรือเปล่าครับ ฝั่งของประเทศไทยครับหยิบมาเป็น หลิงครับอินโดนีเซียพร้อมลุยเหมือนกันครับเอาวาเลียกับครอสครับ โอ้สวัสดีคนดูทุกคนเลยนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแหมหน้าหน้าไลฟ์แบบเชียร์ให้เขาเลิกกันด้วยเนี่ยโอ้ เรื่องมันเศร้าเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเกม Mobile Legends เนี่ยอ้าวแชร์ให้หน่อยนะครับใครที่ อยากจะกลับมาดูอีกก็แชร์ไว้นะหรือกดติดตามไว้นะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยส่วนไฮไลท์เราลงกันทุกวันอยู่แล้วถ้ามีการแข่งขันนะครับไม่ต้องห่วงเราลงเราลงทุกวันอยู่แล้วไฮไลท์ก็อย่าลืมไปดูได้นะสำหรับคนที่ยังไม่รู้เรื่องว่านี่คือเกมอะไรและอารีนาเขาเล่นกันแบบไหนไปดูในนะคลิปที่ผมลงไปในบ้านดำนะครับหรือบ้านแดงนะครับบ้านแดงก็จะเป็นคลิปเต็มบ้านดำก็จะเป็นคลิปตัดเนี่ยคลิปสั้น เนี่ยก็เป็นไฮไลท์นะบ้านดำนะครับอ่ะเนี่ยคอยคุยกันตรงนั้นครับประเทศไทยครับเลือกมาเป็นฟราซ่าครับเฟดลินแล้วก็มีนั่งของ นาธานแล้วก็ตัวท้ายครับดับเอสโรนาครับอินโดนีเซียครับอินโดนีเซียมีเบเนต้าครับพร้อมกับยีซุนชินครับโอ้โหเกมนี้ยีซุนชินครับอินโดนีเซียครับ เป็น ตัวที่ late แล้วก็แรงมากเนี่ยในฝั่งของอินโดนีเซียอย่างยีซุนชินเนี่ยอาจจะ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะต้นเกมอาจจะเล่นอาจจะยังไม่ค่อย หวือหวาหรือไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่หน้าของยีซุนชินแต่ว่า late game ผมบอกเลยว่าถ้าฟาร์มได้ถึง late game คุ้มแน่นอนเนี่ยในของยีซุนชินเนี่ย ตอนนี้ ประเทศไทย ก็ พยายามที่จะ ดับฮีโร่มาสู้อย่างเอสเมราตัวท้ายก็ confirm ไปเรียบร้อยครับส่วนฝั่งของอินโดนีเซียครับมาเป็นเรื่องของคูฟราครับ โอ้โหคูฟรา คูฟราตัว ขัดหลิงเนี่ยตัว cancel ulti ฟราซ่าแล้วก็โอ้โหขัดได้ทั้งทั้งนั่งนาธานเนี่ยก็ยังเป็น choice ที่อินโดนีเซียต้องการอยู่ครับ ก่อนทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือการ draft ฮีโร่นะครับ มาดูว่า เกมนี้ไทยกับอินโดและใครจะชนะเพราะว่าตัดสินแล้วครับเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งครับ บ้านดำก็ที่ดูอยู่นี่ครับเฮียหมานี่แหละครับบ้านดำ <laughs> บ้านฟ้าก็ ข้างนอกเนี่ยบ้านฟ้าก็ เอฟ บี เนี่ย <coughs> เอาละครับตอนนี้พร้อมแล้วครับอินโดนีเซียกับประเทศไทยศึกตัดสิน ศึกตัดสิน มาดูว่าระดับ collector ระยะ skin ที่โอ้โห ตึงๆเจอกันนะครับแล้วมาเลยครับประเทศไทยกับอินโดนีเซีย Final Round
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
เอาครับดูมาดูการเดินเลนแล้วก็นี่ครับ line up ทั้งสองประเทศนะครับประเทศไทยครับประเทศไทยตรงนี้เนี่ยมีเอสรันได้ครับแล้วก็นาธานเฟดลินเนี่ยส่วนตรงกลางก็เป็นออกขอไปครับทางด้านของเฟดลินแล้วก็หลิงเนี่ยนาธานตรงกลางกับด้านของฟราซ่าเนี่ยก็เคลียร์ช่วยกันเคลียร์ช่วยกันอะไรกันไปก่อนครับอาจจะเป็นแผนของประเทศไทยครับส่วนฝั่งของอินโดนีเซียอินโดนีเซียเป็นคูฟราครับตรงกลางมีน้องวาเลียยีซุนชินครับในป่าครับด้านบนเป็นครอสครับส่วนด้านล่างเป็นเบเนต้าครับ เบเนต้าอันนี้แบบ skill อย่าง Final Blow ครับโอ้ค่อนข้างที่จะแรงมากเนี่ย slow ด้วยครับประมาทไม่ได้เหมือนกันใน team fight ครับโอ้โหแต่อินโดนีเซียเลือกที่จะเวทป่าก่อนคูฟ้าชาร์จทันทีแล้วผลักนะของบูบ้าออกไปต้นเกมงานหนักอีกแล้วครับเด็กไทยครับนี่ครับอินโดนีเซียเล่นแบบนี้ครับกลายเป็นว่าประเทศไทยจะฟาร์มลำบากครับโดนเสียบูบ้าไปด้วยยีซุนจินเข้ามาลึกเกินนาธานมาเติมครับโอ้แล้วโดนผลักไว้วาเลีย skin เซนไซยาครับแล้วเข้าไปบวกกันในเลนกลางเดือดจริงๆครับต้นเกมเปิดมาเข้าไปชาร์จแล้วเป็น first blood ของคูฟราคูฟราเก็บนาธานออกไปครับแล้วหนีทันทีแต่เอสราบีไบมาเติมแล้วกลายเป็นเบบี้ไบมาเก็บงานชุดซวยทางด้านของประเทศไทยครับโอ้เฟดลินเล่นกับเบเน่แล้วกลายเป็นเฟดลินได้เบเน่ยีซุนชินเก็บเฟดลิน โอ้หนึ่งนาทียี่สิบหกวิอะไรมันจะเดือดขนาดนี้และด้านบนเสียวาเลียครับ โอ้โหเบบี้ไบมาเติมทันครับนี่ครับน้องเบบี้ไบครับมาทันครับจากว่าว่าไทยแลนด์ครับ โซนิคเคียเคฟมีเฟดลินครับอยู่ใน ป่าไปเบรกนะกูฟราเดือดมาเดือดกลับไม่โกงครับ หนึ่งนาทีที่ร้อนแรงตั้งแต่ต้นเกมครับห้า kill ไปแล้วครับ เฟดลินครับแหมไล่ผู้เล่นของอินโดนีเซียมีเบเนต้าเข้ามาครับเลเวลสามครับจะไปเปิดครับคูฟราหมุนหาแล้วเข้าไปเอาปลาซ่าก่อนเลยตัวสำคัญของประเทศไทยแล้วเปิดกด Final Blow ปาดเข้าไปแล้วกลายเป็นเบเนต้า double kill เก็บเฟดลินกับปลาซ่าไปได้อินโดนีเซียเอาเต่าแน่นอนครับ โอ้เหลือแค่เอสโรนาครับเบบี้ไบ เบบี้ไบไล่ผู้เล่นของอินโดนีเซียแต่อาจจะต้องปล่อยเต่ายินชินเคลียร์ด้านของเต่าไปครับ โอ้นี่ในสถานการณ์ของอินโดนีเซียคือการที่จะเอา object เนี่ยต้องบอกเลยว่าเคลียร์อย่างเดียวเลยครับเคลียร์ผู้เล่นออกไปก่อนก่อนที่จะเล่น object ทุกครั้งครับนี่คือ step ของอินโดนีเซียครับทุกครั้งที่จะเอาเต่าเอาหลอดนี่ต้องจัดการตัวสำคัญใน team fight ออกไปก่อนและอินโดนีเซียเข้าไปลึกเกินครับยีนชินโดนเฟสลินไล่ครับกับเอสโซดาด้านซ้ายมีวาเลียครับคูฟราตบอัดไปสองตัวอัดกับมาเดอร์โดนผลักเข้ามาไฟมันร้อนของวาเลียแล้วไปเสียให้กับวาเลียและคูฟราเก็บเฟสลิน โอ้ตึงจัดเลยครับอินโดนีเซียในเกมนี้ครับแล้วปวดไม่พักเลยครับฟราซาอันเบสกิลจะเอายีซุนชินให้ได้ครับแล้วยีซุนชินครับโดนไปหนึ่งชุดเรียบร้อยสวยๆจากวาบอยครับเก็บยีชินออกไปครับฟราซา damage แรงพอสมควรโซนิกโดนป่วนป่าจัดครับด้านจีซ่าต้องกด Final Blow ออกไปมีเอสราด้าครับอันเบสกิลใส่หน้าคูฟ้าโดนปิดมาปิดกลับไม่โกงเด็กไทยไหลยาวๆแล้วเก็บมาได้ว่าคูฟ้าออกไป โอ้โหสามนาทีไม่ต้องพักกันแล้วครับหน้าของแคสเตอร์ตรงนี้ลุยกันยาวๆครับ ครอสในพุ่มครับมีเฟสลินครับไล่ครอสครับตัวโลมิงของประเทศไทยครับงานหนักเลยครับวาเลียกับดาวฟราซาโอ้เกมมันสนุกอะไรขนาดนั้นครับ โอ้โหดูครับเกมมันเข้ามาแบบไม่ต้องพูดถึงเลยครับอัดกันทุกช็อตแล้วยีสุจินครับไปยิงใส่แล้วเอสราดา
Bağlantı kesiliyor.
การเล่นของอินโดนีเซียเนี่ยจงใจเหมือนไม่ให้ประเทศไทยเนี่ยตั้งตัวเลยครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยต้นเกมจะโหดมากครับ เหมือนการเล่นแบบนี้เนี่ยทำให้ยีนชินเองก็ safe ด้วยครับ late game จะได้แบบเปิดเกิดไวๆครับโอ้แล้วยีนชินเข้าไปเจอเอสราดากูฟราเข้าไปง้างในเลนกลางยังไม่โดนใครครับซ้ายมีวาเลียมาปิดครับพยายามที่จะเผาใส่ผู้เล่นของประเทศไทย เบบี้บายครับ ดูครับหลิงครับนี่ครับยัง เล่นไม่ได้ครับเพราะ object เหลืออีกประมาณแปดวินาทีครับต้องเก็บ creep ก่อนครับวินาทีมีค่าครับ อินโดนีเซีย เริ่มที่จะโซนแล้วก็เซตกันครับ ถ้าหลุดมาด้านในนี่อันตรายโอ้โหแล้วสามคนตรงนั้นเป็นลิงกาเล่นแล้วเข้าไปคอครับมีนาธานกดอันเดอร์สเกลนาธานจะตีฟรีสปอร์ตด้านหลังมา damage สู้ไม่ไหวครับแล้วเป็นเราครอสเก็บนาธานไปได้คูฟราเก็บนาเฟสลินหลิงต้องเทมเพสออฟเบดออกทีฟาซ่ากดวิ่งไปวิ่งออกไป โอ้ว่าไรครับต้องถอยเลยและ tower ในเลนกลางครับอินโดนีเซียจะขึ้นครับเอสโซนาทิ้งเข้าไปใส่หน้าของเอชิน ตอนนี้สี่นาทีที่อินโดนีเซียก็กลับมาได้เปรียบอีกแล้วครับ โอ้อินโดคือสุดจัดครับอินโดครับชุดนี้ครับเด็กไทยต้องสู้เลยครับเด็กไทยต้องสู้บ้างเลยครับแล้วดูครับโซนิกครับจะไปขโมยเต่าของอินโดนีเซียเอาแล้วโดนผลักเข้าไปตัวแก้เฟสลินอย่างวาเลียผลักเวทเฟสลินออกมาแล้วเป็นยีชินได้เต่าครับตรงนั้นนี่มีเอสเมอราดาสี่ต่อหนึ่งลุมเอสเมอราดาเอสเมอราดาถอยออกมาไม่น่าจะไหวแล้วกดทางด้านของเอสเมอราดาออกไป เบเนต้ากด Final Blow ไล่ผู้เล่นของประเทศไทยครับแล้วตีสวนทันทีหลิงลุมเบเนเหมือนกันได้มาได้กลับไม่โกงครับ โอ้แลกกันคนละตัวแล้วเด็กไทยบอกก็มาดิครับนั้นๆ อีซุนชินโดนหลิงเข้าไปไล่แล้วเก็บหลิงได้ครับโซนิกของประเทศไทย โอ้ดูครับนี่ครับวาเลียตัวขัดที่น่ารำคาญมากๆของเด็กไทยครับกูฟราตบด้านของเฟสลินครับเบรกผู้เล่นของประเทศไทยไม่ให้เล่นต่อแต่เหมือนกูฟราจะตื้อด้านบนนาธานโดนครอสยิงหล่นไปครับแต่ว่าตรงกลางยังมีประเด็นอยู่มิสวอนจากด้านของเฟสลินแล้วเป็นฟราซ่าเก็บกูฟราออกไป ห้านาทีที่ประเทศไทยก็เริ่มที่จะเอาคืนครับ tower ในเลนบนเสียให้กับได้ด้วยเสียครับ เอาเลยครับเด็กไทยก็มีไฟขึ้นมาเลยครับตอนนี้ครับ บอกเลยว่าเกมนี้มันสูสีเหลือเกินครับเกม Mobile Legends เนี่ยไม่ได้ตัดสินกันที่ต้นเกมว่าถ้า def ได้ก็ late game ก็มาได้ครับ ตอนนี้อินโดนีเซียเน้นเป็นเกมไวก่อนครับ late game อย่างนาธานเดี๋ยวเกมนี้อาจจะได้เห็นนาธานเกิดเดี๋ยวเจมส์ซิคราวครับหลิงอยู่ในวงล้อมของอินโดนีเซียพยายามที่จะเล่นอ้าวแล้วไปเคลียร์คอร์สได้หรือเปล่าคอร์สถอยออกมาได้ฟราซ่าอันเดอร์สกิลมายังไม่โดนก็ปู่แล้วโซนิกไปโดนเผาก็แปลกมากครับไฟของวาเรีย อินโดนีเซีย เซตแล้วก็จะเล่นกับฟราซ่าอีกแล้วครับคูฟรา เช็คเข้าไปครับไม่เจอฟราซ่าครับยืนด้านในอย่างเดียวเลยครับฟราซ่าของประเทศไทย เบเนเดต้าเป็นตัวที่สามารถเข้าออกได้ง่ายมากครับ ตอนนี้ก็หาจังหวะในการ ทำเลนแล้วก็เคลียร์ object ออกไปก่อนครับในช่วงต้นเกมครับ ดูว่าการเปิดอะไรครับต้องอยู่ที่ว่าอินโดนีเซียจะเปิดได้สวยไหนโอ้ยแล้วคูฟ้าไปตกสองมาวาเลียเผาตามน้ำครับแล้วเป็นร่างของเบเนต้าได้เฟสลินอีกแล้วโอ้ไปเสียทีละสองครับนี่ครับพอหลอดเกิดเขาเล่นไฟตลอดเลยอินโดนีเซียครับตอนนี้ประเทศไทยต้องมา steal เต่าอีกครั้งครับเอสโรด้าครับต้องกัน wave กลางเบบี้บาย โซนิกครับจะไปขโมยก็กลัวคูฟราขัดครับแล้วมีวาเลียตรงนั้นด้วยแล้วหลิงไปขโมยไม่ทันเก็บดาบแล้ววิ่งหนีออกไป ก็ยังเสีย object กับโดยเซียครับเอสราด้าครับไปเล่นกับน้องวาเลียครับยีซุนชินด้านหลังมีคูฟราคิมซูซี่จะรอดไหมแล้วเป็นเอสราด้าทำได้สวยเก็บวาเลียออกไป โอ้ดูครับ อินโดนีเซียแทบจะไม่มีช่องว่างเลยครับเกมนี้คือต้องบอกว่านี่คือระดับตัวท็อปของประเทศอินโดนีเซียเลยครับ นี่ครับประเทศไทยเองก็ตัวตึงเหมือนกันครับนี่ครับ เฟดลิน ต้องดูว่าจะคอได้ขนาดไหนครับเฟดลินครับในช่วง team fight ครับปัญหาของเฟดลินคือตัวอย่างวาเลียเลยครับเพราะว่าวาเลียเนี่ยเป็นตัวแก้เฟดลินครับ ในขณะเดียวกันที่เฟดลินเข้าก็เป่าออกครับโอ้โหนี่ครับแล้วไปเสีย jungle ครับหลิงเหลือเกินไปครับไปเสียกับโดยเซียครับ damage จะไม่พอเอาครับเจมซี่คราวต้องถอยมาแล้วกด ultimate skill ทันทีครับฝั่งของอินโดนีเซียมีนาธานครับต้องเปิด ulti เพื่อจะถอยมา damage จะพอหรือเปล่าแล้วยิงใส่หน้าวาเลียครับ
Ulti hazır değil.
จะเผา นาธานให้ได้เอาแล้วไปลึกเกินครับแล้วดูวาเลียครับพยายามที่จะลงครับจะเอาวาเลียให้ได้เฟดลินเคลียร์หน้าวาเลียมีครอสเติมด้านหลังโดยเสียกดดันเฟดลินอย่างต่อเนื่องยังหนีออกมาได้เฟดลินยีซุนชินง้างธนูเข้ามาโดดไม่โดดเฟดลินถอยออกมากูฟราชาร์จเห็นเลยครับแต่ว่าลึกเกินครับกล้าเล่นเกินไปครับกูฟราของอินโดนีเซีย tower เลนกลางโดนนาธานขี่ออกไปครับตรงกลางนาธานต้องถอยครับแล้วเจอเน่าเบ็กซิงดัตของครอสครับเข้าไปลำใส่เอสมาดาแล้วยิงเอสมาดาลงไปแล้ว ทีมงานของอินโดนีเซียขึ้นมาในเลนกลางครับ ตอนนี้เก้านาทีอินโดนีเซียกำลังจะขึ้นบ้านของไทยครับคูฟราเข้าไปตบไม่โดน fail เหมือนกันครับเอาแล้วคูฟราไป fail แบบนั้นเด็กไทยจะ counter attack ได้หรือเปล่ามีเฟดลินที่เจ็บหนักและโดนยิงชิ้นครับโอ้เมาเทนครับแรงมากครับ ฝั่งของยีนชินครับ jungle อินโดนีเซียเนี่ยเมาเทนสต็อกเกอร์แรงจริงๆครับ เมาเทนช็อกเกอร์นี่ ดูดู map ได้ด้วยครับคือถ้ากด Advanced Skill เนี่ยจะเห็นใน minimap ด้วยครับเหมือนเป็นการเปิด map ไปในตัวด้วยครับยีนชินครับ ตอนนี้ต้องดูแล้วครับว่า เด็กไทยจะกลับมาได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเกมตามของอินโดนีเซียครับโอ้โหฟรายครับ โซนให้น่าอินโดนีเซียเราเฟดลินกด conceal มาเลยครับเดี๋ยวดูว่าจะมาเข้าทำของประเทศไทยครับจะเอาอินโดนีเซียได้ไหมแต่อินโดนีเซียก็ไม่กล้าที่จะเล่นรอนครับอาจจะต้องรอเล่นกับประเทศไทยก่อนเจมซี่ขาวเอาแล้วไปหลุดตรงนั้นเจอ Final Blow ของเบเดต้าเบเดต้าเข้าไปปิดหน้าของนาธานด้านหลังเอสโซดาเข้าไปป่วนผู้เล่นของอินโดนีเซียฟาซาเดสกิลไล่หน้าเบเดต้าครับตรงนี้น่าจะไม่ได้ครับแล้วเบเนจีซ่าหลอดเฉยเลยไหมเบเดต้าจะหนีครับแล้วลิงจะไปเก็บหน้าของเบเดต้าแล้วเป็นลิงเคลียร์เบเดต้าไปด้านล่างมาเป็นวาเลียเก็บเฟดลินเอสมารันดาอันเบสกิลเข้าไปสี่คนไล่เอสเมอร์แล้วเสียทางด้านของเอสมารันดาครับโอ้แล้วฟราซ่าต้องถอยครับหลอดตัวนี้เป็นทางด้านของอินโดนีเซียแล้วครับโอ้ที่โอกาสที่จะได้หลอดตัวนี้สูงครับแต่ลิงครับอาจจะต้องมารีบขโมยครับ โอ้แต่เหมือนว่าหลิงเองอาจจะมาไม่ทันด้วยครับเพราะตรงนั้นเนี่ย damage ของอินโดนีเซียเยอะมากครับกลายเป็นว่าอินโดนีเซียได้หลอดเป็นที่เรียบร้อยครับสิบนาทีตรงนี้สิบเอ็ดต่อสิบแปดการเงิน สามหมื่นหนึ่งพัน ต่อ สามหมื่นห้าพัน ครับ โอ้ยินดีต้อนรับคนดูที่เข้ามาด้วยครับ ทักทายกันเข้ามาได้ครับประเทศไทยกับอินโดนีเซียในเกมตัดสินเลยครับเกมนี้ครับ วาเลียครับ เผา creep ออกไปก่อนครับทำ wave ในเลนบอล ดัน wave ดัน creep ให้สูงครับแล้วเดี๋ยวจะเล่นครับอูแต่หลิงไปเจอวาเลียครับ เอาออกไปทันทีครับทีมงานของอินโดนีเซียคูฟราชาร์จไปเจอไหม flicker ตบไปโดนแล้วไป fail ครับคูฟราของอินโดนีเซียไป fail เหมือนกันวาเลียคอย backup ด้านหลังมาเดต้าด้านบนจะสไลด์เล่นกับประเทศไทย ฟราซ่าด้วย skill ขับไล่ผู้เล่นของอินโดนีเซียออกไปครับ โอ้หลอดดันในเลนกลางครับอนาธานต้องกด ulti เพื่อที่จะเคลียร์ creep ในเลนกลางก่อนยินชินยิงจ่ายเข้าไปครับวาเลียเดินนำหน้าเลยครับกาเลยเลยครับโอ้แล้วไปติด stun ของนั่นฟราซ่าฟราซ่าต้อง move on ออกมาครับเบเนต้าตัดซ้ายมาคูฟรา standby ครับ โอ้แต่ว่าครอสฝืนเล่นในเลนล่างแล้วไปเสียฟราซ่าให้เกาดาววาเลีย ตอนนี้สิบเอ็ดนาที Final Blow ไม่ทำงานครับช่วยครอสไม่ได้ครับเสียให้กับเอสราดาประเทศไทยได้นักยิงด้านหลังหลิงหลวงวาเลียแล้วได้ไหมตรงนี้วาเลียโอ้ยแล้ววาเลียวิ่งออกมารอดเฉยเลยแล้วหลิงไม่ยอมครับหลิงเก็บเราวาเลียไปยีซุนชินเก็บหลิงทันทีเหมือนกัน แลกกันไปแลกกันมาสุดมันครับในเกมนี้ครับ เบเดต้าผลักดันเฟดลินคือไม่ยอมให้แอบไม่ยอมไม่เข้าไปวุ่นวายเลยครับ โอ้อินโดนีเซียก็พลาดเหมือนกันครับ ผมมองว่าประเทศไทยเองต้องรอจังหวะคูฟ้าครับไปพลาดครับ แล้วก็อาจจะต้องสวนในจังหวะนั้นเลยครับแต่ตรงนี้นี่ดูกันก่อนเลยครับแล้วเหมือนอินโดจะกล้าเล่นเยอะเกินไปเบเนหนีออกมาได้ยีซุนชินกำลังจะหล่นเฟดลินอะไร skill ไม่โดนแล้วไปเสียกับเอสมาดาเบบี้ไบไล่เก็บยีนชินแล้วจะไปปิดเบเนด้านบนครับเบเนจะหาจังหวะจุกหลบกับเอสมาดาเดาผิดพุ่มแต่ว่าเบเนก็ยังว่าไม่ได้เบเนหนีทันทีครับครอสมารับเบเนก่อนครับประเทศไทย โอ้ต้องถอยออกไปครับเบบี้ไบครับเบเนต้า warp กลับบ้านอย่างปลอดภัยครับในเลนบนมีเฟสลินแล้วก็นาธาน standby ด้านหลังมีฟราซ่าประเทศไทยจะฝืนเล่นเลยหรือเปล่าก็ไปดีครับแล้วนาธานกลาง ultimate skill ยังเข้าไม่ได้คูฟราชาร์จมาจะตบและเจอคอนเข้าไปลำสวนเบซิ่งดัตทันทีครับแล้ว damage ของนาธานยิงกดด้านหลังไปคูฟราเบรกใส่ด้านของเฟสลินใครจะได้ตรงนี้ประเทศไทยเสียฟราซ่าคอนเก็บฟราซ่าแต่คูฟรารับ damage อยู่นาธานยิงกดใส่แล้วเป็นนาธานเก็บได้คูฟราไว้ได้ประเทศไทยกับอินโดนีเซียสุดมันรับไปแล้วยิงชินเก็บด้านของเฟสลินไปได้เอสมาได้เก็บครอสนี่คือประเทศไทย ประเทศไทยไปเสียด้านของหลิงที่เลนล่างครับสู้กับเบเนไม่ไหวครับแต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีอยู่ครับประเทศไทยครับ โอ้โหประเทศไทยก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ ตอนนี้ ยังยื้อได้ครับแต่ว่าอินโดนีเซียอาจจะเล่นหลอดเลยครับสองคนของประเทศไทยครับเอสมานาตัวความหวังในการเล่นโอ้ยแล้วแรงจัดเลยครับเบต้านาธานเข้าไปยิงใส่เบเน่แล้วเป็นนาธานเก็บแล้วเบต้าประเทศไทยสู้ไม่สู้ประเทศไทยมีพลังตรงนี้แต่ไม่สามารถที่เก็บหลอดได้ครับพยายามที่จะยิงต่อแล้วเป็นเอสเมอรันดาเก็บยีซุนจินเอสเมอรันดาประเทศไทย โอ้ป่วนดีจริงครับเอสเมอรันดาของประเทศไทยครับแล้วกลายเป็นว่าเสียหลอดเหมือนกันแต่ก็ยังได้ team fight ครับ ตัดตัวอย่างเบเน่กับยินชินออกไปครับเหลือแค่สามคนครับอินโดนีเซีย โอ้หลอดตัวนี้เด็กไทยจะต้องการให้ได้ครับแล้วขู่ฟ้าเข้าไปชาร์จมาเจอเบสซิ่งดันของนั่นครอนครับเข้าไปลำได้สวยเหลือเกินแล้วเป็นวาเรียครับเก็บผู้เล่นของประเทศไทยออกไปตรงกลางเสียไปสองเลยครับครอนเก็บเฟดลินเสียหายเลยครับตรงนี้การเล่นเยอะเกินไปประเทศไทยแล้วหลอดก็จะเข้าบ้านครับประเทศไทยจะต้องกลับมากันบ้านก่อนครับหลิงกับเอสเมราดาโอ้แล้วมีครอนคูฟ้ากับวาเลียครับจะต้องรีบกันให้ได้ครับไม่งั้นเดี๋ยวคอสจะตีบ้านแล้วคอสตีบ้านครับโอ้ยแล้วคอสไปตีบ้านครับหลิงต้องเล่นกับคอสก่อนครับแล้วคอสตีบ้านแล้วน่าจะเรียบร้อยไปทางด้านอินโดนีเซียเป็นฝ่ายชนะในเกมสุดท้ายครับ โอ้โห อุ้ยวาเลียตัวปัญหาจัดเลยครับต้องบอกเลยว่าวาเลียคือตัวผลักทุกอย่างออกไปจริงๆครับ โอ้โห แล้วโอ้โหเด็กไทยก็สุดแล้วครับทำได้สุดแล้วคืออินโดมันตึงจัดครับ โอ้โห โอ้แล้วกลายเป็นประเทศไทยที่แพ้ไปสองต่อหนึ่งเกมในวันนี้ครับ